I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็น เราเริ่มต้นกันที่5แข้งส่งยืมตัวที่มีโอกาสรุ่งกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ลิเวอร์พูลในยุคของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ถือเป็นหนึ่งสโมสรที่มีดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอยู่ในช่วงบ่มเพาะขัดเกลาอยู่หลายคนเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่ฝีเท้าสูงส่งเกินระดับเยาวชนแล้วยังเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับรุ่นพี่ภายในทีมชุดใหญ่ไม่ได้ทำให้พวกเขาถูกส่งไปยังสโมสรอื่นใช้งานฤดูกาลนี้แทนเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์การแข่งขันจริงๆหลังจบฤดูกาลปัจจุบัน 2009 ถึง 2020 พวกเขาก็จะหมดสัญญากับต้นสังกัดชั่วคราวเพื่อกลับคืนสู่ทีมแอนฟิลด์อีกครั้งวันนี้เรามาลองดูกันว่าในบรรดาแข้งตัวยืมเหล่านั้นมีใครกันบ้างที่พอจะมีโอกาสรุ่งกับทีมชุดใหญ่ในซีซั่นหน้าของลิเวอร์พูล 1. เลอัน บรูสเตอร์นะครับคือกองหน้าดาวรุ่งที่ถูกมองว่ามีพรสวรรค์สูงสุดของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแต่น่าเสียดายที่ทำผลงานได้ยังไม่เข้าตาเวลาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ และด้วยเหตุผลนั้นนะครับทำให้เจอร์เก้นคล็อปจึงตัดสินใจส่งเจ้าหนูรูอันบรูสเตอร์ให้กับสวอนซีซิตี้ยืมตัวไปใช้งานเมื่อเดือนมกราคมเพื่อเพิ่มชั่วโมงบินในเกมการแข่งขันจริงๆนะครับ จนถึงตอนนี้ดาวเตะวัย19 ปีลงเล่นให้กับทัพหงขาวสวอนซีซิตี้ไปแล้วทั้งหมด 11 นัดในศึกแชมเปี้ยนชิพพร้อมกับยิงไปถึง 4 ประตูแถมดูทรงแล้วเขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในทุกๆจังหวะเพิ่มขึ้นอีกด้วย ความมุ่งมั่นทุ่มเทที่บรูสเตอร์แสดงออกมาให้เห็นจนถึงณตอนนี้เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปคงตัดใจขายไม่ลงแน่ๆและเขาก็จะได้รับโอกาสมากขึ้นในฤดูกาลถัดไปขออย่างเดียวนะครับจงไขว่คว้ามันเอาไว้ในมือให้ได้ก็พอ 2. แฮร์รี่ วิลสัน วิลสันเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เราเดอะค็อปตั้งความคาดหวังเอาไว้มากที่สุดคนหนึ่งอยากเห็นเขาติดทีมชุดใหญ่อย่างจริงจังมาตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแล้ว นั่นก็เพราะฤดูกาลที่แล้วเขาระเบิดฟอร์มสุดยอดให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้โดยเฉพาะลูกยิงฟรีคิกและยิงไกลนั่นถือเป็นอาวุธเด็ดที่สามารถทะลวงตะข่ายได้สำหรับทุกทีมโดยไม่สนว่าจะแกร่งมาจากไหนเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามด้วยตำแหน่งของวิลสันที่จำให้ยากที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงจากซาร่าหรือมาเน่ได้นะครับฉะนั้นการส่งออกไปให้กับบอร์นมัธยืมตัวไปใช้งานเพื่อหาประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกคือทางออกที่ดีที่สุด และทางที่วิลสันเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฟอร์มน่าสนใจแถมทำประตูในลีกได้ถึง 6 ลูกอีกด้วยแต่ถึงกระนั้นเด็กหงก็คงต้องลุ้นหนักหน่อยนะครับเพราะชอบมีข่าวลือออกมาว่าเจอร์เก้นคล็อปก็พร้อมขายวิลสันให้กับทุกทีมที่สนใจในตัวเขาในราคา 20 ล้านปอนด์ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าข้อเท็จจริงนี้มีมากแค่ไหนนั่นเอง 3. มาโก กรูยิช หากใครยังจำก็ได้กรูยิชนี่แหละครับคือนักเตะรายแรกที่เจอร์เก้นคล็อปซื้อเข้ามาร่วมทีมหลังจากที่เขารับงานกุนซือลิเวอร์พูลเมื่อปี 2015 ซึ่งสมัยนั้นเขาถูกยกย่องในเรื่องของพรสวรรค์อย่างมากทีเดียว น่าเสียดายที่กรูยิชมีปัญหาในเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษและระบบการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปทำให้ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่สุดท้ายแล้วพออายุมากขึ้นก็จำเป็นจะต้องส่งออกไปให้กับทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานเนืองๆอย่างไรก็ตามฤดูกาลปัจจุบันครูยิชในวัย 23 ปีกำลังโชว์ฟอร์มที่อย่างโดดเด่นกับหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งเจ้าตัวเองก็ดูเหมือนจะแฮปปี้กับผลงานจนเริ่มมีความหวังแล้วว่าอาจจะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ได้ ทีนี้สิ่งที่แฟนๆต้องลุ้นก็คือเจอร์เก้นคล็อปจะเลือกขายทิ้งเพื่อเอาเงินราว 25 ล้านปอนด์หรือมอบโอกาสให้กับเขาเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อไปเพราะยังไงเสียก็ถือว่ามีศักยภาพมากเพียงพออยู่แล้ว 4. นาธาเนียล ฟิลิป เซนเตอร์แบ็กในวัย 22 ปีคนนี้นะครับได้รับการคาดหวังอย่างสูงว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแข้งดาวรุ่งชาวอังกฤษที่ประสบความสำเร็จในลีกเยอรมันแม้เล่นให้กับสตุตการ์ดในศึกดิวิชั่น 2 ก็ตาม ความน่าสนใจก็คือฟิลิปถูกส่งออกไปอยู่สตุตการ์ดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วแต่ดันบาดเจ็บยาวเจอร์เก้นคล็อปต้องเรียกกลับมาพักรักษาตัวที่แอนฟิลด์พอหายเจ็บเขาก็ได้รับการลงเล่นในเกมบนถ้วยหนึ่งนัดซึ่งดูทรงแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวจนต้นสังกัดเดิมจากเยอรมันทำสัญญายืมตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของหงแดงมีทั้งเวอร์จิล ฟานไดส์โจโกเมส โจเอลมาติสและเรยัน รอบเลนอยู่แล้วนะครับทำให้โอกาสในการลงเล่นของฟิลิปส์แทบไม่เหลือเลยฉะนั้นการส่งออกไปอยู่กับทีมอื่นด้วยสัญญายืมตัวจึงถือว่าดีที่สุด สำคัญคือเจอร์เก้นคล็อปรู้แล้วว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์สูงมากแค่ไหนและเขาก็ได้รับโอกาสแน่นอนเพราะฤดูกาลหน้าต้องมีเซนเตอร์อย่างน้อย1คนย้ายออกชัวร์ 5. เบน วูดเวิร์นในปี 2016 วูดเบิร์นนะครับแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลได้อย่างน่าตื่นเต้นเพราะเป็นเจ้าของสถิติผู้ทำประตูด้วยอายุน้อยที่สุดให้กับลิเวอร์พูลในการเจอกับลีดยูไนเต็ดซึ่งขณะนั้นเขามีอายุเพียงแค่ 17 ปีกับ 45 วันจนกลายเป็นดาวรุ่งที่แฟนๆตั้งความหวังเอาไว้อย่างสูงว่าจะติดทีมแบบถาวร อย่างไรก็ตามเมื่อวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับชื่อของเบน วูดเบิร์นก็ค่อยๆเงียบลงเพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้ให้เจอร์เก้นคล็อปประทับใจได้เลยปัจจุบันวูดเบิร์นถูกส่งออกไปให้กับออกฟอร์ดยืนใช้งานอยู่ในลีกวันซึ่งสถิติส่วนตัวก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะเพิ่งยิงได้แค่1ประตูจากการลงเล่น9เกมในลีกแต่ด้วยความที่เป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงเบอร์ต้นๆในยุคของกุนซือวันทำให้เขามีโอกาสพลิกสถานการณ์ของตัวเองอยู่เหมือนกันแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวด้วยนะครับว่าจะมุ่งมั่นแค่ไหนกับการที่จะแกล้งเกิดอีกครั้งกับลิเวอร์พูล ต่อไปเราไปฟังข่าวกันบ้างนะครับ เฮโดยันแข้งลิเวอร์พูลพร้อมเมื่อลีกกลับมาแข่งขัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์ตัวเก่งของลิเวอร์พูลประกาศชัดเจนว่านักแข้งเดอะเรดส์พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจในการกลับมาลงสนามแข่งขันกันอีกครั้ง หลังตอนนี้เกมลีกจะต้องถูกระงับเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมรณะ จอร์แดนเฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลยืนยันบรรดาขุนพลทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมที่จะลงสนามทันทีเมื่อถึงเวลาที่ฤดูกาล 2019-2020 กลับมาลงสนามกันอีกครั้งหลังจากต้องถูกระงับชั่วคราวเนื่องจากประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สถานการณ์ความวุ่นวายการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมรณะนี้ทำให้การฟุตบอลอาชีพทั้งหมดในสหราชอาณาจักรต้องถูกระงับเอาไว้ก่อนโดยจะเลื่อนการแข่งขันไปจนถึงกระทั่งวันที่ 30 มิถุนายนเป็นอย่างน้อยเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ดังกล่าว ลิเวอร์พูลต้องการแค่ชัยชนะอีก 2 เกมเท่านั้นจากแมตช์ที่เหลืออยู่ในซีซั่นนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขาผงาดคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีแต่จากการที่เกมลูกหนังโดนห้ามแข่งขันชั่วคราวส่งผลให้พวกเขายังต้องรอคอยความสำเร็จดังกล่าวต่อไปอีกสักระยะ เฮนโดเปิดเผยและยืนยันว่าบรรดานักเตะลิเวอร์พูลทุกคนพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเมื่อถึงเวลาที่ลีกกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งไม่ว่าจะต้องเล่นเกมแบบถี่ยิบในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆมีสมาธิกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในลีกนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราทำงานกันอย่างหนักในช่วงเวลานี้พยายามฝึกซ้อมตลอดเวลาเพราะจะได้พร้อมเมื่อถึงเวลาเรามั่นใจว่าทุกๆคนพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พร้อมเมื่อเราต้องกลับมาลงสนามอีกครั้ง ทั้งนี้สถานการณ์เกมลีกสูงสุดของเมืองผู้ลีกยังคงไม่มีความแน่นอนเลยนะครับว่าจะได้กลับมาลงแข่งขันกันอีกเมื่อไหร่ซึ่งเกมที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงนะฮะจะมีการโมฆะหรือว่าให้แข่งแบบสนามปิดโดยก็มีการโต้เถียงกันว่าจะเลือกเป็นโมฆะซีซั่นนี้ไปเลยหรือจะตัดจบพร้อมกับยึดอันดับในตารางคะแนนในลีกในปัจจุบันซึ่งนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะต้องคว้าแชมป์นะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะลิเวอร์พูลคว้าแข้งฟอร์มแจ่มเสียบแทนเดียร์รอบเรน กูรูของลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับแนะนำทีมลิเวอร์พูลให้คว้ากองหลังรายนี้มาแทนที่เดียร์รอบเรนที่สอแววย้ายทีม สำนักข่าวต่างประเทศรายงานวันที่ 30 มีนาคมว่าเดวิดฮิวส์นักข่าวและกูรูของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของเมืองเมอร์ซีไซด์ก็ออกมาแนะนำหงส์แดงลิเวอร์พูลให้คว้าตัวเบนไวส์กองหลังชาวอังกฤษของไบรตันอัลเบียนส์มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้า เป็นที่เข้าใจกันว่าเดยัน โรบเรนกองหลังประสบการณ์สูงชาวโครเอเชียมีแนวโน้มมากที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ตกเป็นตัวเลือกจากทั้งโจโกเมสและโจเอลมาเตฟโดยมีโรม่าให้ความสนใจ โดยฮิวมองว่าเบนไวส์ในวัย 22 ปีที่ปัจจุบันถูกไบรตันปล่อยให้กับลีดยูไนเต็ดยืมตัวมาใช้งาน และลงเล่นไปแล้ว 37 นัดในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ นั่นคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะเข้ามาแทนที่เดยัน โรเรนเนื่องจากเป็นนักเตะเล่นลูกกลางอากาศได้ดี สกัดบอลได้อย่างแม่นยำ อายุยังน้อย และที่สำคัญค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งช่วยลิเวอร์พูลประหยัดเงินไว้ซื้อนักเตะคนสำคัญคนอื่นได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 30 มีนาคมนะครับ
Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together.